อะค่ะ เรามาต่อชนิดที่ว่าข้างหน้านั้นก็สามารถแยก factor ได้นะคะ ไม่ใช่เป็นหนึ่งคูณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ขั้นแรกเราก็ตั้งวงเล็บรอไว้ก่อนนะคะ x กำลังสองเนี่ยหนูใส่ไปก่อนก็ได้ลูกวงเล็บนะ x นะคะ หลังคูณหลังได้อะไร หลังคูณหลังได้ลบ แสดงว่าสองก้อนต้องมีเครื่องหมายต่างกันนะคะ เครื่องหมายต่างกันเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ ตัวเลขที่ที่เราจะเอามาแยกนะคะ ก็จะมีแปดกับมีเจ็ดนะคะ แปดนี้ก็จะเป็นหนึ่งคูณแปดหรือสองคูณสี่ได้สองแบบ เจ็ดได้แบบเดียวคือหนึ่งคูณเจ็ดเท่านั้นนะคะ เราจะใช้ชุดไหน เราก็มาดู เนื่องจากว่าหลังคูณหลังได้ลบ สองก้อนมีเครื่องหมายต่างกัน พอต่างกันเวลาเราจับใกล้คูณใกล้กับไกลคูณไกลเนี่ยมันจะได้เครื่องหมายต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำมันมาหักล้างกันแล้วให้ได้เหลือเท่ากับ ยี่สิบหก นะคะ ทีนี้ ทั้งทั้งแปดกับเจ็ดเนี่ยต่างก็เป็นตัวเลขที่น้อยกว่า ยี่สิบหก ทั้งคู่เราลองมาผนึกกำลังกันซิถ้าเอาแปดคูณเจ็ด แปด เจ็ดมันได้ห้าสิบหก ซึ่งมันก็เยอะเกินไปนะคะ อ่ะ เราลองมาดูชุดล่างบ้าง ชุดล่างถ้าเอาใกล้เคียง ยี่สิบหก ครูก็จับนี่เลย สี่คูณเจ็ดนะคะ สี่คูณเจ็ดได้ ยี่สิบแปด แล้วที่เหลือก็สองคูณหนึ่งได้สอง ต่างกันเท่าไหร่ต่างกัน ยี่สิบหก นะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะแยกเป็นสองคูณสี่กับหนึ่งคูณเจ็ดนะคะ โดยให้สี่เจอกับเจ็ด งั้นถ้าตรงนี้ครูใส่สี่ ตรงนี้ครูต้องใส่อะไรคะ เจ็ดนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งต้องเจอกับอะไรคะ หนึ่งต้องเจอกับสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสองนะคะ สอง หนึ่ง สอง นะคะ สี่ เจ็ด เท่าไหร่คะ ยี่สิบแปด เหลือลบหรือเหลือบวก เหลือบวก บวกก็อยู่ตรงค่ามากนะคะ ลบอยู่ตรงค่าน้อย ให้ตรงนี้เป็นลบ ตรงนี้เป็นบวก หักล้างกันแล้วเหลือ ยี่สิบหก x เท่ากับเทอมตรงกลางนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นลักษณะที่ข้างหน้าก็ต้องเอามาแยก ข้างหลังก็ต้องเอามาแยกค่ะ